สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั่วโมงเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในชั่วโมงนี้เราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 จำนวนนับ 11ถึง20 ในเรื่องของการจัดกลุ่มจำนวนนับ 11ถึง20 ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอให้นักเรียนเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์ หนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาให้พร้อม เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ พบกับคุณครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะได้เรียนเรื่องของการจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11ถึง20 การจัดกลุ่มจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราได้เรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องการจัดกลุ่มนะคะ ข้อ 1 เพื่อให้นักเรียนวิเคราะห์เกี่ยวกับวิธีการจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11ถึง20 ข้อ 2 เพื่อให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงการจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11ถึง20 และข้อ 3 เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำงาน สาระสำคัญนะคะของเรื่องนี้จำนวนนับ 11ถึง20 เราสามารถนำมาเขียนเป็นกลุ่มย่อย 2 กลุ่มและ 3 กลุ่มได้นะคะ วันนี้เราก็จะได้นะคะทำการแบ่งกลุ่มนะคะ จัดกลุ่มย่อย แยกออกเป็น 2 กลุ่มและ 3 กลุ่มนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเรามาทบทวนในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวน จากใบงานเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ คุณครูเมย์ก็อยากให้นักเรียนทบทวนเนื้อหากันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 คำสั่งมีอยู่ว่าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ข้อ 1 นะคะ 12 14 5 8 สิ่งอื่นเลยนะคะ เราต้องสังเกตและหาจำนวนที่น้อยที่สุดตั้งค่าเป็นค่าแรก นักเรียนตอบคุณครูหน่อยค่ะว่าจำนวนที่น้อยที่สุดในข้อ 1 คืออะไร แน่นอนนะคะก็คือ 5 นั่นเอง ต่อมาคือ 8 12 และ 14 นะคะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากน้อยไปมาก เราก็จะเริ่มต้นด้วยค่าที่น้อย สิ้นสุดด้วยค่าที่มากที่สุดนะคะ ดูจากเส้นลำดับจำนวนนะคะ 5 นะคะ น้อยสุด ต่อมาก็คือ 8 มากสุดนะคะ 12 แล้วก็ 14 นะคะ ข้อที่ 2 3 9 0 17 ค่าที่น้อยที่สุดก็คืออะไรเอ่ย นักเรียนดูเส้นก็ได้นะคะ คืออะไรคะ 0 นะคะ ต่อมาก็คือ 3 และ 9 และ 17 นะคะ ข้อ 3 20 1 75 ค่าที่น้อยที่สุดก็คือ 1 ต่อมาคือ 7 ต่อมาคือ 15 และสุดท้ายคือ 20 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย จากมากไปน้อยต้องย้อนกลับไปอย่างนี้นะคะ จากฝั่งนี้นะคะ จากมากไปน้อยเราก็ต้องเซตค่าเริ่มต้นด้วยค่าที่มากนะคะ ข้อ 1 4 13 6 19 ค่าที่มากที่สุดก็คือ 19 ต่อมาคือ 13 ต่อมาคือ 6 และสุดท้ายคือ 4 นะคะ นักเรียนสามารถดูเส้นนะคะ เส้นแบ่งได้ เส้นลำดับจำนวนได้นะคะ ข้อ 2 10 16 18 และ 2 ค่าที่มากที่สุดก็คือ 18 ต่อมา 16 10 และ 2 นั่นเอง ข้อ 3 11 20 5 17 ค่าที่มากที่สุดคือ 20 ต่อมาคือ 17 11 และสุดท้ายคือ 5 นั่นเองนะคะ เริ่มต้นด้วยค่าที่มากนะคะ สิ้นสุดด้วยค่าที่น้อย เรียกว่าการเรียงลำดับจากมากไปน้อย เรามาดูนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็อยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 จำนวนนับ 11 ถึง 20 ในเรื่องของการจัดกลุ่มจำนวนนับ 11 ถึง 20 นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ เปิดไปในเรื่องของการจัดกลุ่มจำนวนนับ 11 ถึง 20 และเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา เปิดไปหน้าที่ 70 71 เราจะมาเรียงลำดับจำนวนกัน การจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11 ถึง 20 นักเรียนมาดูนะคะ สิ่งของที่ไม่เกิน 20 แบ่งเป็นกลุ่มย่อย 2 กลุ่มได้ดังนี้ จากตัวอย่างนะคะ คุณครูเมย์ก็มีรถ 12 คัน มาดูว่ารถ 12 คันนะคะ ที่ตัวอย่างกำหนดมาให้สามารถแบ่งกลุ่มได้เป็นแบบไหนบ้างนะคะ เราจะสามารถแบ่งกลุ่มคำว่าแบ่งก็คือแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็จะมีกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 ใช่ไหมคะ แบ่งแล้วต้องรวมกันได้จำนวนที่ตัวอย่างกำหนดมาให้ ในที่นี้กำหนดมาให้เป็นรถ 12 คันนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 รวมทั้งหมด 12 คัน มาดูการแบ่งนะคะ ช่องแรกเลย เราจะแบ่ง 12 ออกเป็น 2 กลุ่มได้จำนวนอะไรกับจำนวนอะไรที่รวมกันแล้วได้ 12 มาดูรูปแรกนะคะ รูปแรกแบ่งได้เป็นนับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 กลุ่มแรกนะคะได้ 8 คัน บวกกับอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น 12 คะ นักเรียนลองดูสิคะ บวกกับเท่าไหร่คะ 8 แล้วก็ 1 2 3 4 8 แล้วก็นับเพิ่มไปอีก 4 เป็น 12 ใช่ไหมคะ ดังนั้นกลุ่มแรกเขาแบ่งได้ 8 คัน กลุ่มที่ 2 แบ่งได้ 4 คันนะคะ 8 กับ 4 รวมกันเป็น 12 คันนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ หรือเราจะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 หรือจะแบ่งเป็น 4 คันก่อนก็ได้นะคะ และรวมกับอีกกลุ่มที่ 2 ก็คือ 8 คันนะคะ จะแบ่ง 8 กับ 4 ก็ได้ หรือแบ่งเป็น 4 กับ 8 ก็ได้ แต่เมื่อรวมกันแล้วจะต้องเท่ากับ 12 นะคะ นักเรียนมาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะ ช่องที่ 2 รวมทั้งหมด 12 คันเช่นเดิม นอกจากจะแบ่ง 8 กับ 4 แล้ว ยังแบ่งได้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 7 คันกับอีกเท่าไหร่คะ 7 รวมกับอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น 12 นับค่ะ 1 2 3 4 5 ดังนั้นนะคะ กลุ่ม 1 ได้ 7 คัน กลุ่ม 2 ได้ 5 คัน รวมแล้วนะคะ 7 บวก 5 เท่ากับ 12 หรือเราจะเอา 5 คันขึ้นต้นก่อนนะคะ กลุ่ม 1 เป็น 5 คัน กลุ่ม 2 เป็น 7 คันนะคะ รวมกันแล้ว 5 บวก 7 ก็เท่ากับ 12 เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูการแบ่งกลุ่มย่อยอันสุดท้ายนะคะ 12 ก็ยังสามารถแบ่งได้นะคะ เป็น 1 2 3 4 5 6 เป็น 6 คันกับอีก 1 2 3 4 5 6 กับอีก 6 คันนะคะ กลุ่ม 1 ก็แบ่ง 6 กลุ่ม 2 ก็แบ่ง 6 รวมกันแล้วเท่ากับ 12 คัน 12 คันจริงไหมเอ่ย นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ ดังนั้น 12 คันนะคะ ก็สามารถแบ่งได้เป็นหลายกรณีนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เรามาสรุปกันก่อนนะคะ รถ 12 คันแบ่งกลุ่มย่อย 2 กลุ่มได้ดังต่อไปนี้ จากการที่เราแบ่งกลุ่มสามารถแบ่งกลุ่มย่อยได้เป็น 8 กับ 4 หรือ 4 กับ 8 ก็ได้ รวมกันแล้วก็เป็น 2 7 กับ 5 5 กับ 7 รวมกันแล้วก็เป็น 12 6 กับ 6 รวมกันแล้วก็เป็น 12 ดังนั้นนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆกลุ่มอื่นๆได้อีก นอกจากจะ 8 กับ 4 7 กับ 5 6 กับ 6 4 กับ 8 5 กับ 7 นะคะ ยังแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอื่นได้นะคะ แต่ 2 กลุ่มนี้เมื่อรวมกันแล้วต้องเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 12 นั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆนะคะที่มีจำนวนไม่เกิน 20 แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม เราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ ทีนี้ มาดูองุ่นนะคะ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 และ 14 นะคะ องุ่นนะคะ มีทั้งหมด 14 พวงนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อย 3 กลุ่มได้ดังต่อไปนี้ เขาก็จะแบ่งเป็นองุ่น 5 พวง 1 2 3 4 5 นี่คือกลุ่มที่ 1 นะคะ นี่คือกลุ่มที่ 1 ต่อไปกลุ่มที่ 2 แบ่งได้ 1 2 3 4 5 คือกลุ่มที่ 2 และ 1 2 3 4 5 คือกลุ่มที่ 3 แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 แบ่งได้ 5 กลุ่มที่ 2 แบ่งได้ 5 และกลุ่มสุดท้ายแบ่งได้ 4 แต่รวมกันแล้วต้องเป็นเท่าไหร่คะ 14 พวงนั่นเองนะคะ ดังนั้น 14 นะคะ สามารถที่จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้ 5 5 และ 4 นอกจากจะแบ่ง 5 5 4 แล้ว องุ่นนะคะ 14 พวง ยังแบ่งกลุ่มย่อย 3 กลุ่มได้อีกนะคะ เป็น กลุ่มแรกนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 องุ่น 6 พวง กลุ่มที่ 2 1 2 3 4 5 องุ่น 5 พวง และกลุ่มที่ 3 1 2 3 องุ่น 3 พวงนะคะ ดังนั้น 14 แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้ 3 กลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ 6 5 และ 3 รวมกันแล้วเท่ากับ 14 นอกจากจะแบ่ง 5 5 4 6 5 3 และยังแบ่งเป็นกลุ่มอื่นๆได้อีกนะคะ มาดูนะคะในไข่ไก่จำนวน1แบ่งใส่ตะกร้า3ใบ ใบแรกมีไข่ไก่5ฟอง ใบที่2มีไข่ไก่3ฟอง และใบที่3มีไข่ไก่7ฟอง นับไข่ไก่ได้ทั้งหมด15ฟอง ดังนั้น ไข่ไก่นะคะ15ฟองสามารถแบ่งได้เป็น5 5 5 3 7นะคะ5 3 7รวมกันเป็น15นี่คือการแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูเมย์ก็มีวิดีโอในการ ทบทวนนะคะ เนื้อหาจากที่คุณครูเมย์อธิบายไปเมื่อสักครู่หนึ่งในเรื่องของการจัดกลุ่มจำนวนนับ 11-20 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามารับชมวิดีโอกันเลยนะคะ
วิชาคณิตศาสตร์
การจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11 ถึง 20 สิ่งของที่มีไม่เกิน 20 แบ่งเป็นกลุ่มย่อย 2 กลุ่มได้ดังนี้ จากรูปนี้นะครับ ขนมทั้งหมด 14 ชิ้น แบ่งเป็นขนม 5 ชิ้นกับขนม 9 ชิ้น หรือขนม 9 ชิ้นกับขนม 5 ชิ้น จากขนมทั้งหมด 14 ชิ้นนะครับ แบ่งเป็นขนม 6 ชิ้นกับขนม 8 ชิ้น หรือขนม 8 ชิ้นกับขนม 6 ชิ้น จากขนมทั้งหมด 14 ชิ้น แบ่งเป็น ขนม 7 ชิ้นกับขนม 7 ชิ้น ดังนั้น ขนม 14 ชิ้นแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้ดังนี้ 5 กับ 9 9 กับ 5 6 กับ 8 8 กับ 6 7 กับ 7 นะครับ สิ่งต่างๆที่มีจำนวนไม่เกิน 20 แบ่งเป็นกลุ่มย่อย 3 กลุ่มได้ดังนี้ จากรูปนี้นะครับ มีดาว 12 ดวง ดาว 12 ดวงแบ่งเป็น ดาว 4 ดวง 5 ดวง กับ 3 ดวง เขียนได้แบบนี้นะครับ หรือแบ่งเป็น ดาว 2 ดวง 5 ดวง กับ 5 ดวง เขียนได้แบบนี้นะครับ นอกจากนี้ยังอาจแบ่งเป็นกลุ่มย่อย 3 กลุ่มอื่นๆได้อีกนะครับ มาดูอีกสักตัวอย่างนะครับ คุกกี้กล่องหนึ่งแบ่งใส่จาน 3 ใบได้ดังนี้ 5 ชิ้น 2 ชิ้น 4 ชิ้น นับคุกกี้ทั้งหมดได้ 11 ชิ้น เขียนได้ดังนี้
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ดูนะคะสรุปในการ แบ่งกลุ่มย่อยจาก2กลุ่มและกลุ่มย่อย3กลุ่มเรามาลองทำแบบฝึกนะคะทั้งหมด2ข้อก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า 70 71 คำสั่งมีอยู่ว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในวงกลมที่เป็นกลุ่มย่อยหรือที่นับจากกลุ่มย่อย2กลุ่มหรือ3กลุ่มที่กำหนดให้นะคะ เราเรียนแล้วนะคะทั้งที่คุณครูเมย์อธิบายและจากวิดีโอเรามาแบ่งกลุ่มของเราสิคะว่า โจทย์ข้อ1กำหนดมาให้นะคะคือ13 จะสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มได้ตัวเลขอะไรกับตัวเลขอะไรเอ่ย ตัวเลขแรกเขากำหนด6มาให้ตัวเลขต่อไปจะคืออะไร6นะคะต้องนับรวมกับเท่าไหร่ถึงจะเป็น13คะเอา6ไว้ในใจแล้วก็นับต่อสิคะ6แล้วก็7 8 9 10 11 12 13ดังนั้นนะคะ เราจะสามารถแบ่งกลุ่มย่อยนะคะได้เป็น6กับ7นะคะ6บวก7รวมกันแล้วได้13นั่นเอง ต่อไปทีนี้เขาแบ่งกลุ่มย่อยมาให้นะคะให้เรารวมกันสิคะว่ากลุ่มย่อยที่เขาแบ่งมาให้นักเรียนตอบคุณครูเมย์สิคะว่าในจากโจทย์นี้เป็นการแบ่งกลุ่มย่อยกี่กลุ่มเอ่ยกี่กลุ่มคะนักเรียน3กลุ่มใช่ไหมคะ4 5 6รวมกันเป็นเท่าไหร่คะคุณครูเมย์ให้เวลาคิด เก่งมากเลย4 5 6บวกกันได้15นั่นเองนะคะ ต่อมานักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดไปหน้าที่70นะคะ70 71หน้านี้ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะหน้า70 71ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาดูโจทย์ข้อที่1นะคะข้อ1ใหญ่จัดภาพสิ่งของใส่ภาชนะอีก1ใบ ให้ครบจำนวนตามกำหนดแล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ ข้อ1โจทย์กำหนดดอกไม้เท่าไหร่เอ่ยนับพร้อมกันสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โจทย์กำหนดดอกไม้มา12ดอกโจทย์บอกว่า จะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็นได้เท่าไหร่ ทีนี้นะคะการแบ่งกลุ่มย่อยของเราโจทย์กำหนดให้เป็นแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น2กลุ่มนะคะมาดูกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกโจทย์กำหนดให้ว่าแบ่งออกเป็น 7 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 รวมกับเท่าไหร่จะเป็น 12 คะ นับต่อเลยค่ะ 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 ได้เท่ากันไหมคะ 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้น 7 กับ 5 นะคะ แบ่งได้เป็น 7 กับแบ่งได้เป็น 5 รวมกันแล้วได้ 12 ทีนี้นอกจากจะ 7 กับ 5 แล้ว เรายังสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มอื่นๆได้นะคะ ในที่นี้โจทย์กำหนดมาให้แล้ว ข้อนี้เป็น 6 1 2 3 4 5 6 6 รวมกับอะไรจะได้ 12 เอ่ย ถ้านักเรียนนับต่อไม่ได้นักเรียนลองนับดอกไม้ในกระถางดูสิคะ 1 2 3 4 5 6 ดังนั้น 6 กับ 6 นะคะ แบ่งได้เป็น 6 กับ 6 รวมกันแล้วได้ 12 ข้อที่ 2 กำหนดเป็นรูปมังคุดนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มังคุด 15 ผล จะสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อย 2 กลุ่มได้อย่างไรเอ่ย มาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ เขากำหนดมาให้ว่าแบ่งออกเป็น 8 ผล 8 ผลกับกี่ผลเอ่ยถึงจะรวมกันเป็น 15 เรามาดูค่ะ 8 นะคะ แล้วก็นับค่ะ 9 10 11 12 13 14 15 7 ผลจริงหรือเปล่านับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 ดังนั้นเราสามารถที่จะแบ่งมังคุดได้เป็น 7 กับ 8 นะคะ นอกจาก 7 กับ 8 แล้ว เรายังแบ่งกลุ่มออกได้อีกนะคะ เป็น 9 ผล กับอีกเท่าไหร่เอ่ย 9 บวกกับอะไรได้ 15 คะ 1 2 3 4 5 6 9 กับ 6 นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อ 2 มังคุด 15 ผล สามารถแบ่งเป็น 7 กับ 8 และ 9 กับ 6 นักเรียนมาดูข้อ 2 ใหญ่ เขียนกลุ่มย่อย 2 กลุ่มของจำนวนที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 โจทย์กำหนดมาให้เป็น 12 นักเรียนจะสามารถแบ่งกลุ่มย่อยอะไรได้คะ นักเรียนลองคิดนะคะว่าจะแบ่งอะไรกับอะไรจำนวนเท่าไหร่ ในที่นี้คุณครูเมย์ก็แบ่งเป็น 6 กับ 6 นะคะ ได้ 12 นอกจากจะเป็น 6 กับ 6 แล้วยังสามารถเป็นจำนวนอื่นได้นะคะ หรือจะเป็น 7 กับ 5 ก็ได้นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ในที่นี้คุณครูเมย์เลือกเป็น 6 กับ 6 ข้อ 2 15 15 คุณครูเมย์แบ่งเป็น 9 กับ 6 นะคะ 9 กับ 6 หรืออาจจะเป็น 6 กับ 9 ก็ได้ หรือเป็นจำนวนตัวเลขอื่นก็ได้ที่ 2 ตัวรวมกันแล้วได้ 15 มาดูข้อที่ 3 นะคะ 11 11 แบ่งกลุ่มย่อยออกได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 6 กับ 5 หรือจะเป็น 5 กับ 6 หรือจะเป็น 7 กับ 4 ก็ได้นะคะ หรือ 4 กับ 7 แบบนี้นะคะ ข้อ 4 14 คุณครูเมย์แบ่งง่ายๆเลยเป็น 7 กับ 7 นะคะ ข้อที่ 5 18 ครูเมย์แบ่งเป็น 9 กับ 9 ข้อ 6 13 คุณครูเมย์แบ่งได้เป็น 7 กับ 4 นอกจากตัวเลขที่คุณครูเมย์แบ่งให้นักเรียนดูแล้ว นักเรียนลองไปฝึกแบ่งกลุ่มย่อย 2 กลุ่มนะคะว่านอกจากตัวเลขที่กำหนดให้ยังสามารถแบ่งออกเป็นตัวเลขไหนได้อีก ต่อมาเรามาดูข้อที่ 3 ใหญ่ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่ได้จากกลุ่มย่อย 2 กลุ่มที่กำหนดให้ เขาได้ตัวเลขจากกลุ่มย่อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่ากลุ่มย่อย 2 กลุ่มนี้ได้จำนวนอะไร ข้อที่ 1 กลุ่มย่อยที่ 1 คือ 5 กับ 7 นะคะ 5 บวก 7 เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ 14 ข้อ 2 6 กับ 8 ได้เป็น 14 เหมือนกัน ต่อมา 3 กับ 9 ได้เป็น 12 นะคะ ทำไมคุณครูเมย์ได้ตัวเลขแบบนี้นะคะ การแบ่งกลุ่มย่อยเมื่อเราเอากลุ่มย่อย 2 กลุ่มนะคะ มารวมกัน คำว่ามารวมกันคืออะไรคะ นำมาทำอะไรกันเอ่ย มาบวกกันนะคะ นำมาบวกกันแบบนี้ก็จะได้เป็นจำนวนนะคะที่โจทย์ต้องการหา ต่อมา 9 บวก 4 ได้เป็น 13 ข้อ 5 6 บวก 5 ได้เป็น 11 สุดท้าย 8 บวก 8 ได้เท่ากับ 16 นะคะ ทันไหมเอ่ย นักเรียนมาสรุปพร้อมกันนะคะ การจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11 ถึง 20 เราสามารถแบ่งกลุ่มย่อยออกได้เป็น 2 กลุ่มย่อยนะคะ หรืออาจจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อยนะคะ 2 กลุ่มย่อยคืออะไร ทบทวนสิคะ 2 กลุ่มย่อยคืออะไร อย่างเช่น คุณครูเมย์กำหนด 12 มาให้ 12 ตัวนี้นะคะ สามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้ เป็นหัวใจ 2 ดวง ดวงแรกเป็นอะไรคะ คุณครูเมย์กำหนดเป็น 7 ก็ได้ อีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะไรคะ หัวใจอีกดวงต้องเป็นอะไรคะ 7 รวมกับอะไรได้ 12 7 กับ 5 เก่งมากเลยนะคะ อันนี้คือการแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่มย่อยนะคะ นี่กลุ่มที่ 1 นี่กลุ่มที่ 2 รวมกันแล้วต้องเท่ากับจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้ เช่นเดียวกันการแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 3 กลุ่มนะคะคำว่า 3 กลุ่มนะมันก็ต้องมี 3 แขนใช่ไหมคะ3 แขนหรือว่า 3 จำนวนนั่นเอง สมมติคุณครูเมย์แบ่งออกเป็น 12 ตัวเลขเดียวกันนะคะ 12 สามารถแบ่งเป็น 3 กลุ่มได้ตัวเลขอะไรบ้างเอ่ย คุณเมย์เซตค่าเป็น 4 ก็ได้ 4 บวกกับ 3 เป็นเท่าไหร่แล้วคะ 4 บวก 3 เป็น 7 7 บวกกับอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น 12 คะ 7 แล้วก็ต้องบวกกับ 5 นะคะ แบบนี้นะคะ การแบ่งเป็นกลุ่มย่อย 3 กลุ่มก็จะเป็น 1 2 3 ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 จำนวน เมื่อนำ3จำนวนนี้นะคะ มาบวกกันก็จะได้ต้องเท่ากับ 12 นะคะ สำหรับชั่วโมงรายวิชาคณิตศาสตร์ได้จบลงไปแล้ว คุณครูเมย์ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนในเรื่องของ การจัดกลุ่มย่อยนะคะ สามารถจัดได้เป็น 2 กลุ่มย่อยหรือ 3 กลุ่มย่อย
แล้วพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้บ๊ายบายค่ะ